ไอซ์ อธิชนันเปิดตัวแฟนหนุ่มพระเอก แชบวรากร เซอร์ไพรส์วันเกิดสุดหวาน ไอซ์ อธิชนันเปิดตัวแฟนหนุ่มพระเอกวิกหมอชิต แชบวรากรจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดสุดหวานสำหรับนักแสดงสาวไอซ์ อธิชนันที่ก่อนหน้านี้ถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มวิกหมอชิต แชบวรากรว่าทั้งสองคนกำลังซุ่มคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่างานนี้ไม่ต้องเดากันแล้วล่าสุดสาวไอซ์ อธิชนันได้เปิดตัวหวานใจหนุ่มแชบวรากรเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์วันเกิดของเธอเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา โดยสาวไอซ์ อธิชนันได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดพิเศษพร้อมข้อความว่าและในส่วนของคนจัดการทุกอย่างต้องยกเครดิตให้คนนี้เลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลยยะไม่คิดว่าจะทำให้เยอะขนาดนี้มันน่ารักมากๆชอบมากๆมีความสุขมากๆเลยยะเนียนมากไม่รู้เรื่องเลย แอบไปหาเบอร์โทรหาคุณแม่จองร้านอาหารนัดกับเจ้จัดการเรื่องลูกโป่งแต่งห้องให้เป็นธีมแอเรียลที่ชอบแอบนัดเพื่อนมาเซอร์ไพรส์แล้วก็ขับไปเอาเค้กร้านที่คุณแม่หาไว้ให้อีกน่ารักที่สุดแดดที่สำคัญขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะเป็นวันเกิดที่ดีมากๆเลยขอบคุณนะคะบบเครื่องหมายสี่เหลี่ยม29112023